ทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมได้เคลื่อนไหวล่าสุดนะครับได้อัปเดตคะแนนผลการโหวตนะครับผมประจำสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมก็คือสัปดาห์นี้เพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยนะครับหลังจากที่เรารู้กันแล้วนะครับผมว่าคะแนนของสัปดาห์ที่แล้วนะวันที่ สี่ สิงหาคมที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยได้อัปเดตผลคะแนนมานั่นก็คือคะแนนของคุณแอนอรดีนำอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับตามมาด้วยน้องอุ๋งอิงอยู่อันดับที่สองตามมาด้วยน้องยูกิเพ็ญผกาอยู่อันดับที่สามนะครับแล้วก็ตามมาด้วยคุณแพรวพราวแสงทองอยู่อันดับที่สี่น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์อยู่อันดับที่ห้าครับแล้วก็อันดับที่หกเป็นของคุณนกพงศกรนะครับผมและล่าสุดนะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดก็ได้ออกมาอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผลคะแนนโหวตประจำสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นการรวมคะแนนโหวตจากสองช่องทางนะครับผมเป็นทางเว็บไซต์เว็บไซต์ก็คือเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับและก็เป็นทางหน้าเพจของคมชัดลึกเองนะครับเป็นการกดไลค์อีโมจิใต้รูปภาพของศิลปินแต่ละท่านนะครับผมจะเป็นการรวมอัปเดตคะแนนโหวตของสอง สองช่องทางนะครับผมคะแนนยังไม่สิ้นสุดนะครับผมรักใครชอบใครก็ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับที่คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับกับเก้าสาขาขวัญใจมหาชนนะครับสามารถโหวตได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักนะครับผมช่องทางแรกคือผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับสามารถโหวตได้สิบครั้งต่อหนึ่ง สิบนาทีต่อหนึ่งครั้งนะครับขออภัยครับสามารถโหวตได้สิบนาทีต่อหนึ่งครั้งนะครับเป็นการโหวตฟรีนะครับแล้วก็สามารถอ๋อสามารถช็อปสินค้านะครับเป็นสินค้าชุดพิเศษทางบิวแคร์นะครับบวกกับคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับผมเพื่อรับโค้ดคะแนนโหวตผ่านทางเว็บไซต์อ๋อมีการให้ช็อปสินค้านะครับผมก็จะไปเอาโค้ดของสินค้าเนี่ยนะครับผมไปเป็นคะแนนโหวตได้นะครับผมอืมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นผ่านทางผ่านทางหน้า Facebook คมชัดลึกอวอร์ดและก็ Facebook คมชัดลึกนะครับผมสามารถกดไลค์อีโมจิใดๆก็ได้นะครับใต้รูปของศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับหนึ่ง หนึ่งสติกเกอร์เท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาที่ สี่หกสี่ สองสามสี่ห้า นะครับครั้งละหกบาทหนึ่งครั้งจะได้หนึ่งคะแนนครับส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเก้า นะครับครั้งละสามสิบบาท หก หนึ่งครั้งจะได้หกคะแนนครับส่งมาที่ Big Vote นะครับ เอส เอ็ม เอส Big Vote นะครับส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเก้าเก้าเก้า นะครับผมครั้งละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งครั้งจะได้ยี่สิบคะแนนนะครับพิมพ์สาขาขวัญใจมหาชนตั้งแต่ เค เอ หนึ่ง ถึง เค เอ เก้า นะครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณต้องการโหวตนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นการโหวตผ่านทาง ไลน์ Shop แอดคมชัดลึกนะครับผมอ่า ก็จะเป็น สิบ บาทได้ สอง คะแนนนะครับ ห้าสิบ บาทได้ สิบสอง คะแนนครับ หนึ่งร้อย บาทได้ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ เปิดโหวตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึง วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับผม และจะประกาศผล ประกาศผลคะแนนโหวตขวัญใจมหาชนในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมส่วน สัดส่วนคะแนนโหวตนะครับก็คือ เอส เอ็ม เอส นะครับผมจะคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของคะแนนโหวตนะครับผ่านทาง ไลน์ Shop ก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านทางเว็บไซต์จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่านทาง Facebook Emoji นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะเราก็จะมาอัปเดตผลคะแนนหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นการอัปเดตผลคะแนน ใน สอง ช่องทางเท่านั้นนะครับก็คือเป็นทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมอันนี้ยังไม่รวมกับคะแนนใน เอส เอ็ม เอส แล้วก็คะแนนใน ไลน์ Shop นะครับโอ้อันนี้คือคะแนนหน้าบ้านก่อนเนาะอันนี้ยังไม่รวมคะแนนหลังบ้านที่จะเอาคะแนนทั้ง สี่ ช่องทางมารวมกันนะครับผมเราก็ยังไม่รู้ว่าคะแนนเป็นยังไงเนาะอันนี้มาอัปเดตผลคะแนนล่าสุดนะครับของคมชัดลึกที่อัปเดตผลโหวตมานะครับเป็นสาขา เค เอ สาม นะครับผมลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนครับ คะแนนของน้องอุ๋งอิงนะครับผมได้นำขึ้นมาแล้วนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วคะแนนร่วงลงไปอยู่อันดับที่สองนะครับ คะแนนน้องอุ๋งอิงนำมาอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมตามมาด้วยคุณแอนอรดีอยู่อันดับที่สองนะครับ ตามมาด้วยน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะครับอยู่อันดับสามครับแล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองอยู่อันดับที่สี่ครับ น้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์อยู่อันดับที่ห้าครับแล้วก็เป็นคุณนกพงศกรหัวหน้าวงเสียงวิหกอยู่อันดับที่หกครับผม อันนี้เป็นผลคะแนนโหวตล่าสุดเลยนะครับโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับทุกๆท่านเลยเนาะหลังจากที่ผมเข้าไปส่องคะแนนใน ในอีโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในอีโมจิก็เยอะมากแต่คะแนนใน ในหน้าเว็บไซต์เขาจะอัปเดตทุกวันเลยแต่อันนี้เป็นคะแนนรวมระหว่างสองช่องทางคือหน้าเพจหน้า Facebook คมชัดลึกเองแล้วก็ที่หน้า ที่หน้า ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับอ่าอ่ะแล้วจะพาไปดูวิธีโหวตนะครับผม วิธีโหวตของทาง ทางหน้า Facebook ก่อนนะครับ วิธีโหวตนะครับผมผ่านหน้า หน้าเพจของคมชัดลึกนะครับเข้าไปที่คมชัดลึกได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาในโพสต์นี้นะครับโพสต์ที่เปิดโหวตนะครับผมกดเลือกเข้าไปที่รูปของ อ่านี่นะครับ เป็นลูกทุ่งสาขา เค เอ สาม นะครับลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับผมเข้ามาที่คอมเมนต์แล้วเรา ขออภัยครับ พอเข้ามาที่คอมเมนต์แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีรูปของศิลปินแต่ละท่านนะครับ นี่นะครับตั้งแต่ คนแรกนี่นะครับ เราสามารถไปกดไลค์หรือว่าอีโมจิอะไรก็ได้นะครับกดไลค์กดหัวใจอะไรก็ได้ครับคิดเป็นหนึ่งคะแนนนะครับนี่นะครับกดไลค์ใต้รูปภาพนี้นะครับผมกดถูกใจก็ได้ครับ ก็คิดเป็นหนึ่งคะแนนนะครับสามารถเข้าไปโหวตกันได้เลยนะครับอันนี้คือโหวตฟรีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับคือเป็นทาง หน้า อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของคมชัดลึกนะครับคมชัด ลึกอวอร์ดนะครับ นี่นะครับเข้าไปหน้าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ไปว่าคมชัดลึกอวอร์ดนะครับในการค้นหานะครับเราก็จะมาเจอหน้านี้เลยครับ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกนะครับผมเราจะโหวตสาขาไหนเราจะมาโหวตสมมุติว่า เค เอ หนึ่ง เป็น cover เพลงลูกทุ่งชายแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็สามารถกดเลือกโหวตได้เลยนะครับส่วนจะพามาดูลูกทุ่งหมอลำก่อนนะครับเป็น เค เอ สาม นะครับเป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ เราอยากจะโหวตใครนะครับผมสมมุติว่าสมมุตินะครับอยากจะโหวตน้องอุ๋งอิงนะครับเราก็มากดอุ๋งอิง แล้วก็กดที่โหวตได้เลยนะครับผมอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับผม อันนี้คืออุ๋งอิงนะครับ นี่นะครับโหวตไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสมมติเราอยากกดโหวตแอนใช่ไหมครับอีกสิบนาทีผ่านมาอยากกดโหวตแอนแล้วก็มากดแอนอย่างนี้นะครับแล้วก็กดโหวตนะครับ แต่อันนี้โหวตไม่ได้นะครับเพราะว่าสิบนาทีอ๋อโหวตแล้ว อ๋อหรือว่าจะโหวต หรือว่าจะโหวต ยูกินะครับผมเราก็มาโหวตให้น้องยูกินะครับก็จะกลายเป็นโหวตนะครับกลับมาที่หน้านี้ก็จะกลายเป็นโหวตยูกิแล้วนะครับส่วนโหวตคุณแพรวพราวแสงทองนะครับมาที่หน้านี้แล้วก็กดโหวตเลยนะครับ ก็กลับมาดูตรงนี้ก็กลายเป็นโหวตคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ ต่อไปเป็นโหวตน้องเต้าหยองนะครับ ก็จะมาดูหน้าเดิมนะครับก็กลายเป็นโหวตน้องเต้าหยองแล้วอยู่ตรงนี้แล้วนะครับต่อไปเป็นโหวตคุณนกพงศกรก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่โหวตได้เลยนะครับอ่า แล้วก็ย้อนกลับมานะครับผมก็อ่านี่โหวตให้ทุกคนแล้วนะครับผมอ่ะส่วน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครอยู่ก็เข้าไปโหวตได้เลยนะครับผมผ่านทางสองช่องทางฟรีก็ได้หรือว่าถ้าอยากสนับสนุนอีกหนึ่งอีกสองช่องทางก็คือผ่านทาง ไลน์ Shop แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็สามารถเข้าไปโหวตได้นะครับผมผลการโหวตก็จะประกาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับอ่าวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้มาอัปเดตผลคะแนนโหวตนะครับผมตอนนี้คะแนนอุ๋งอิงนะครับนำมาอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับตามมาด้วยอันดับสองเป็นคุณแอนอรดีนะครับหมอลำใจเกินร้อยครับอันดับที่สามเป็นน้องยูกิไหทองคำครับอันดับที่สี่เป็นคุณแพรวพราวแสงทองนะครับอันดับที่ห้าเป็นน้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ครับอันดับที่หกเป็นคุณนกพงศกรครับผมเสียงวิหกครับ คะแนนโหวตยังไม่สิ้นสุดนะครับ เราสามารถไปโหวตกันได้นะครับ ไปโหวตให้ศิลปินกันเยอะๆนะครับ ร่วมสนุกกันนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารการอัปเดตคะแนนโหวตมาเล่าให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินได้ฟังกันนะครับผมสำสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ